ต้นพระศรีมหาโพธิ์ต้นนี้ พระนางสังฆมิตตาเถรี พระราชธิดาของพระเจ้าอโศกมหาราช เป็นผู้นำหน่อต้นพระศรีมหาโพธิ์มาจากพุทธคยาประเทศอินเดีย เพื่อปลูกไว้ในสวนเมฆวัน เมืองอนุราธปุระประเทศศรีลังกา โดยต้นพระศรีมหาโพธิ์มีอายุถึงกว่า 2,300 ปี ถือว่าเป็นต้นโพธิ์ที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดในโลก มีอายุยืนยาวกว่าต้นเดิมด้วยค่ะ
ในยุคนั้น
ครับ
พระอานนท์ถามพระเจ้าเกิดว่า พระศาสดาไม่อยู่แล้วจะทำไง
ครับ
พระองค์บอกก็มาต้นศรีมหาโพธิ์สิ
อ๋อ
ที่ตรัสรู้ประสูติปรินิพพาน
ครับ
พระอานนท์ก็เลยปรึกษาพระสารีบุตรพระโมคคัลลาพระโมคคัลลาก็ห่อมาเด็ดเอากิ่งไหม
ครับ
เอาไปปลูก
อ๋อ
พระอานนท์ปลูกพระเจ้าปเสนทิโกศลรดน้ำ
อ๋อ
พระนาถเป็นเศรษฐีร่วมกัน
ครับ
ในยุคนั้นนะ
ครับ
แล้วก็มาสุดท้ายเนี่ยพระเจ้าโสก็ได้สติแล้วเกิดศรัทธาบุตรธิดาก็ศรัทธาด้วย
ฮะ ครับ
ลูกสาวพระเจ้าโสได้อัญเชิญกิ่ง ตอนกิ่งมา
โอ้กิ่ง ครับ
แล้วมาชำแล้วมาปลูก
โอ้นี่กิ่งจากต้นแรกเลย
กิ่งต้นแรกที่พระเจ้าตรัสรู้
โอ้โฮ
ถ้ามาศรีลังกาถ้าไม่ไปที่ต้นเสียงโพธิ์ตรงนี้มาไม่ถึง
ครับผม
โดยกิ่งดั้งเดิมของต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่ศรีลังกาจะถูกค้ำด้วยเสาทองคำขนาดใหญ่ เมื่อเวลามากราบไหว้และสักการะเสาทองคำต้นนี้ จะเสมือนได้กราบไหว้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ดั้งเดิมนั่นเองค่ะ